สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องพอกันแล้วกับสองยายเงิง เมื่อนี้มาเบิ่งบ่าวใจเพิ่นขวัดถ่าน วิธีถมถ่านของเพิ่น
ไป สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลองถมถ่านมึงพี่น้อง
คือว่ากองบักใหญ่
ก็ห้องใหญ่แต่ว่าเบิดเลย เหลือแค่นี้เนาะ
มันอยู่เบิดบ่
ห่อน
ผมเบาใจกันยาวเลย จะปึกสึกเนี่ยมันพาไปตัด สิได้จักสอบเนาะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมาลุ้นนำกัน
โอ้สอบเป็นหลายเติบพี่น้องเอ้ย
มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้จักสอบ ผ่านกล้องบักไงหนึ่งบอกว่าเลือดเท่านี้
เอาพี่น้อง
ฮ้อนบ่
ไป
มันมีไฟนะฮะ
เอาหน้าสีไปก่อน เดี๋ยวเด้อ มันเป็นเข่าเนี่ย วัดเป็นหยาบนิดหน่อย
โอ้ยคนลุก อย่าสวดแห้งไรบักน้ำแตกจวดเชียงสวดอยู่ แต่ก่าวเศร้าขี้แกบทมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันอึดขี้แกบก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเอาอันขี้ดินถม ฐานดังไฟนะพี่น้อง
เป็นสภาพนี้นะพี่น้อง เตารุ่น รุ่นง่ายๆพี่น้อง โอ้
ไฟว่าเอาออกใกล้ๆกันหน่อยอย่ามันมีไฟ
ไอ้มาจะน้ำพุ
โอ้ย
ไปว่าลุง
เอาออกก่อนเอาในปากนะไข่จะก่อน ทิมจะก่อนเออ
แล้วไปหาน้ำมาแล้ว
มัน
น้ำมาเด้อ
เอา
สบายดีป้าลุง
น้องดา
สบายดีป้าลุง
มาเก็บผ้าน้ำเดียวเด้อ
<laughs>
ไปลิ้นว้าว
วัดกันเนี่ย
น้องอีสบายดีแล้วลูกไปช่วยคือบ่เห็น
สบายแล้ว
เฮิงปะดาเอาใหม่อีกดูหายไว้ให้ป้าลุง โอ้ยโอ้ย
สบายดีป้าลุง
ที่เขามาส้มลูกอีทำไม
สบายไม่ต้องอี
เออ อ้อยมันก็หนีบใส่ส่งไว้ส่งเพิ่นสะอาดคักเนาะ
อันนี้
โอ้ย
อืม
ดาดามาดึงอันนี้เอ้ยเดี๋ยวดาว ตักน้ำมาเป็นอันกระขุผู้นางมาฮดเอาน่ะนาง
เอาแนวเอาแนวมาขีด
แหนอ้อยโอ้ย โอ้ยนึกเสียงนี่
ว้าวเอ้นี่
อันน่ะวาวนะ โอ้ยของหมากบ่ อืม คน
พี่นำรู้
เอากระชามนี่เด้อ
คน
ไปช่วย
เออพี่ตั้งพี่ แล้วก็คีบจูบควาย พูดเอากระซ้ำไปไว้ทั้งพูดแล้วก็ตั้งน้ำมาใส่
ให้รอด
คือเบาเล็กมันวะ
ไอ้ช่วยจับกูบนท้ายมาบังกรกำลัง มาบังกรกำลังจับกูท้าย
มันเป็นไฟ
มาลุ้นนำกันเนาะว่าสิได้จักสอบเบิดกองไง
เออนั่นแหละ นั่นน่ะ เออ นี่คือบ้านเล็กที่นะ
ส่งอะไรกันเป๊ะเลย พอเลยนะ
ขึ้น เล่นบอก
โอ้ยผู้เอ้ยอย่าขี้แห้งหลาย ใครชิแม่เกิดมึงดีดอกนี้ เอามาพี่
เออ
ตอนนี้กำลังเก็บพี่น้อง
ป้ากับป้า
เอามาเอามาอันนะคะ
เรา
บ่บ่บ่เอามือจับผมลูก มันบ่ได้ฮ้อนบ่ได้ดอก
มันหอนมันยังมีไพ่อยู่ป่ะพี่น้องเลย ว้ายก้นขี้ เป็นยังไงนะหอนบ่
ก็เลี้ยวประทันเด้อ
ดึงคะแนนส่งนะเอ้า เส้นงามตูดแล้วนั่น อีน้อย ดึงส่งขึ้นแน่ อี
โอ้ เอาหน่า เอาหน่า
คันโมเมนต์เขาตีเอาหูโหลดไผเห็ดนะ
โอ้ยอย่าเกาะลงนะ
เกี่ยวนะเกี่ยว
ไปเล่นด้วย
ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง
โอ้จะต้องขี้เท้าลงน้ำอีก
ลงไปชักยาอยู่ห้องหมอ
ป้าโธ่
นี่เลยน้องอีเห็ดอยู่น้องอีเนาะ เห็ดมันแข็งมันใหญ่ผมก็ได้ญาติไว้ครับ
ไผยังยังอยู่บ่ฮะ
เอ๊ะยังคือฮ้อนแท้นะ มากันยืมเนี่ยกระโปรงตัวค่ะ
บอ วนกัน ถ้าอันเด้อกันที นี่บอก ของกันจับ
ไอ้ใจจีบอันไหนตัวไหน
เบื้อ
อืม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 
อ่าน่า เหยียบตีนไหน แล้วน้ำมาจุ่มนะ
ได้
ได้หลายเติบ ตัวบ่ไหมกับบ่ไหมเนาะจะได้จักสอบ อีน้อยเอ้ยระวังไผเด้อเห็นมันลุกนะฮะ
นั่นกันเลย เรือบ่ดิ
ได้
ไปเหยียบมันซะเด้อดาวมันแห่งก็เจ็บนะ
ดาวเอาเลยขี้ ให้ไปเลย เลยขี้
แล้วเออ
ยิบเอาแม่ดาว
เอาออกใส่กันในดาวอย่าไปกองคูนกันเลย
ยิบเอาไหน
จุ่มน้ำดับไฟมัน
วันนี้ไอ้ใจชีสให้ปลาลุงบึงอันนะคะ หนักค่ะ
โอ้ยมันบ่ได้ฮอดได้ดาหา บ่ได้ฮอดได้น่ะ โตคือเฮ็ดคือมันฮอดแต่บ่ อื้อห่าน
จักสิได้จักสอบเนาะได้อยู่บ่สองสอบ
เลยที่สามจบเอาแล้ว
ต้องคอยเก็บนะพี่น้อง เพราะมันหมุนพี่น้องเฮ็ดแห้งกับหมุน เออหัดระวังผู้เฒ่า ลวกแข้งเด้อ
จะเอาแม่ดาว
เขาที่ดินใช่พอ
มันบ่ฮอด
มันก็เป็นว่า ไปเหยียบกองไฟ
เป็นยังดาว
น้ำก็ตา
ฮะ
น้ำก็ตาบ้านเลย ผมเห็นลายลาย
โอ้โหดฮ้อนเลยตัวนี้ อ่านโอ๊ต
ยังไล่เติบไปได้เนาะถ้าเบิ่งมันจะได้จักสอบ
ถ้ามันไปไกลๆหมู่
บัดจุ่มแล้ว อืม
ทอดบ่ใหม่แล้วตัวหนึ่งนะ
อืม เอ้ยอย่าไปเฮ็ดจังนั้นเลยมันแตกมุนเบิด
โอ้ยสิงัดเอานี่
อืมอย่างงัดขึ้นมามันแตกเห็นว่ามันมุนน่ะ
เขาสิงัดนี่
งัดก็งัดให้มันขึ้นทีหลังบ่ยากดอกตัวนี้นะ
เอาคืนเอาคืนรถ เอาคืนรถดิพี่ยาย
อืม
ตัวใหญ่นี่พวก ข้างใหญ่นี่บ่ล้มรถจะข้าม
อย่าพาอย่าพาอย่าพาพี่มา
ว่าเอาเป็นแท้ๆโอ้ย ถ้าเบิ่งนำกันนะพ่อแม่พี่น้องว่าจะได้จักกระสอบ ถ้าเบิ่งมันเก็บใส่กระสอบ
งัดเอาแม่ได้
อืม
ทวดทำอะไร
อืม
เอาตัวนี้ออกก่อนเอาอันนี้ออกค่อยๆข้าวไปใช้อืม นี่มันแตกมันออกลำเอา หมุนเบิด
ไอ้มีแบบ
ก้อนใหญ่ๆเนาะมีไผ่อยู่ตัวนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยคนตะตวด ใส่โฮดเอาและกา ใส่โฮดเอาและกาอันนั้นเนาะแล้วก็อันนั้นไว้ แล้วก็ตากเมี่ยนมันแห้งแล้วจังคอยเก็บ
มันบ่ยัง
เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิได้อยู่วางสองสอบนี่แหละ เนาะ สองสอบครึ่งสามสอบนี่แหละเพื่อสิตากแดดให้มันแห้งอีกจังสิได้เก็บเนาะ มือหนึ่งไปแหละ
พี่น้อง
โอ้ง่างขึ้นมาแล้วตัวน่ะ
บ่ได้หลายพี่น้องเอ้ยมันน้อยๆ
ได้บ่หลายได้พอได้ดัง
มันของ เนี่ย
คอนมาตรวจแล้วพี่น้องเอาเป็นว่าซาซุยขอปิดคลิปลงสำนี้เนาะพอกันคลิปหน้า สบายดีเนาะ
สบายดีป่ะลุง
ไปนี่สนุก